สวัสดีค่ะวิดีโอนี้เรามาแกะกล่องเจ้านี่กันนะคะเป็น Leena Infrared Body Lift Up นะคะเป็นชุดแบบที่คุณผู้หญิงคนนี้ใส่นะคะจะเป็นเสื้อตัวบนกับกางเกงตัวล่างนะคะที่สูงประมาณช่วงเหนือเข่านิดๆนะคะถ้าอยากทราบว่าเจ้าชุดนี้มันช่วยพิมพ์ดูแลรูปร่างแล้วก็รักษาน้ำหนักได้ดีอย่างไรนะคะติดตามชมได้เลยค่ะ
ก่อนอื่นเรามาเปิดกล่องดูก่อนเลยนะคะว่ามันจะมีอะไรในนี้บ้างนะคะนี่คือสีนะคะตอนนี้ที่เขามีขายนี่คือจะเป็นสีเนื้อ เปิดออกมาข้างในก็จะมีเสื้อกับกางเกงนะคะโดยที่เซตนี้จะเป็นเซตไซส์ M นะคะ ก็คือเป็นเสื้อลักษณะหน้าตาแบบนี้ เปิดให้ดูด้านหลังจะเป็นแบบหลังเต็มนะคะ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยจะมีแบบช่วยดันทรงตรงนี้ตรงช่วงนี้ค่ะจะช่วยดันทรงแล้วก็ด้านหน้า จะเป็นตะขอทั้งหมดนะคะโดยที่ตะขอเนี่ยมีทั้งหมด3แถวก็คือสมมุติว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนไซส์ L ใกล้ๆจะมา M เนี่ยคุณก็แนะนำว่าซื้อไซส์ M ไปเลยเพราะว่าไซส์ M เนี่ยคุณก็สามารถที่จะติดได้ตั้งแต่ตะขอนอกสุด อย่างนี้นะคะแล้วก็ค่อยๆไล่ไล่ไล่เข้าไปจนถึงตะขอในสุดมันก็จะค่อยๆเล็กลงเรื่อยๆอย่างนี้เนี่ยก็ได้ระยะถึง1นิ้วทีเดียวนะคะช่วงแรกที่พิมได้มาเนี่ยพิมก็ใส่ที่ตะขอนอกสุดนะคะตอนนี้เนี่ยพิมสามารถที่จะใส่ที่ตะขอในสุดได้แล้วนะคะสำหรับตัวเสื้อตอนนี้ สำหรับกางเกง พิมพ์ได้เริ่มใส่จากกางเกงไซส์ L ก่อนนะคะนี่คือกางเกงไซส์ L ให้ดู มันจะมีลูกไม้นะคะที่อยู่ตรงปลายตรงนี้เพื่อไม่ให้มันม้วนนะคะเพราะฉะนั้นตั้งแต่พิมพ์ใส่มาเป็นเดือนๆเนี่ยคือขาตรงนี้ค่ะไม่เคยม้วนขึ้นมาเลยนะคะหลังจากที่พิมพ์ใส่ไปได้สักประมาณเดือนหนึ่งนะคะพิมพ์ก็เปลี่ยนมาใช้ไซส์ M เพราะว่าตัวพิมพ์เล็กลงแต่พิมพ์ต้องขอบอกเลยว่าไซส์ M ของเขา ตอนแรกพิมพ์เห็นพิมพ์ก็นี่มันไซส์ M หรือไซส์ XS กันนะคะตัวหลังคือไซส์ L นะคะข้างหลัง เห็นไหมถ้าจับยังไงจะเห็นชัดเนี่ยค่ะข้างหลังเป็นไซส์ L นี่ด้านนี้นี่คือวางขอบตรงกันเลยนะคะ นี่คือไซส์ M คือมันเล็กลงไปเยอะมากค่ะมันเล็กมันหายไปประมาณเท่านี้ค่ะ หายไปประมาณ4นิ้ว5นิ้วนะคะเพราะนั้นคือเรียกว่าหลังจากที่คุณใส่ไซส์ L จนรู้สึกว่าตัวเองเล็กลงจริงๆแล้วค่ะค่อยเปลี่ยนมาใส่ไซส์ M ก็คือจะเหลือตัวขนาดเท่านี้ ความยาวประมาณเท่าเดิมนะคะพิมชอบดีไซน์ของเขาตรงที่มันเป็นก้นตรงนี้เขาทำเป็นรูปตัว U นะคะมันช่วยทำให้แบบยกก้นขึ้นพิมเองนะใส่ชุดพวกนี้ค่ะมาหลายยี่ห้อหลายแบบมากนะคะซื้อมาถ้าใครที่เคยดู รักษาน้ำหนักหลังอายุ30ของพิมก็คือรู้ว่าพิมชอบใส่พวกชุดรัดๆฟิตๆอย่างนี้อยู่แล้วนะคะชอบแบบว่าทรมานตัวเองคือแบบก็มันอยากผอมอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าการใส่ชุดนี้มันช่วยพิมผอมลงก็จริงแต่ว่ามันไม่ใช่เพียงแค่อย่างเดียวนะคะพิมพ์ทั้งออกกำลังกายแล้วก็ควบคุมน้ำหนักประกอบกันไปด้วยนะคะแต่อย่างน้อยเรามาลองดูกันค่ะว่าไอ้เจ้าเนี่ยเขาเคลมว่ามันสามารถที่จะช่วยอะไรเราได้บ้างนะคะเขาบอกว่า มันจะช่วยปรับสรีระยกกระชับ เพราะว่าปกติเนี่ยเราอาจจะยืนงองๆหงิกๆท่านี้นะคะ แต่พอใส่เจ้าเสื้อตัวข้างบนเนี่ยมันจะช่วยดึงหลังเราให้ตึงขึ้น แล้วก็ยกก้นจากที่มันเคยห้อยอย่างนี้ให้มันดูกลมปุ๊บขึ้นมาแบบนี้นะคะ ซึ่งสำหรับเจ้ากางเกงเนี่ยพิมรู้สึกได้ทันทีสำหรับเจ้าเสื้อตรงนี้ค่ะใช่อยู่นะคะที่ว่ามันมีไอ้เจ้าโครงอ่อน นะคะ มันจะมีโครงอ่อนเดี๋ยวนะจับยังไงให้มันดูเป็นเสื้อแบบนี้นะคะด้านหลังนี่เสื้อด้านหน้า นะคะมันจะมีโครงอ่อนๆอย่างเงี้ยค่ะอยู่รอบเสื้อเลยนะคะ ซึ่งไอ้โครงอ่อนนี้มันก็ สามารถที่จะช่วยพยุงเราได้นะคะ คือเรียกว่าเราต้องพยายามยกตัวเองแล้วก็นั่งตรง เพราะว่าถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่คุณงอตัวไอ้เจ้า แท่งอ่อนตรงนี้ค่ะ มันจะงอบางทีมันงอปูดออกมา มันไม่ได้งอเข้าไปในตัวเรานะคะ มันงอปูดมา มันจะทำให้เราดูปึ๊บอ้วนออกมา เพราะนั้นเราก็จะฟึบหายใจเก็บพุงเก็บหน้าท้องนะคะ แล้วก็นั่งตัวตรงปุ๊บคราวนี้เราก็จะมันก็จะช่วย support หลังช่วงล่างเรานะคะทำให้เราปวดหลังน้อยลงนั่นคือสิ่งที่สังเกตนะ แล้วก็เขาบอกว่ามันจะมีเนี่ยค่ะ เจ้าเม็ดเม็ดจุดจุดอินฟราเรดพวกนี้เขาบอกว่ามันมา เป็นที่รู้จักกันในชื่อ Electric Stone นะคะ ช่วยในการดูดซับเก็บพลังงานจากคลื่นอินฟราเรดให้เป็นความร้อน แล้วก็เร่งกระบวนการเผาผลาญไขมัน คือขอบอกปกติเวลาอ่านเจอพวกนี้เนี่ย จริงไม่จริงซื้อมาก่อน <laughs> เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบว่า ถึงแม้บางทีจะแบบใช้เหตุผลในการซื้อของมากประหยัดมากแต่บางทีพอเจออะไรที่แบบว่ามันเป็นความหวังอะ่ะเฮ้ยอันนี้มันจะช่วยให้แบบว่าเผาผลาญไขมัน มันจะช่วยให้ผิวเปลือกส้มดูเนียนมากขึ้น มันก็นิดนึงนะคะ นิดนึงทางใจมันก็ต้องมีบ้างนะคนเรา แล้วก็ด้านหลังของกล่องเขาจะมี size chart ให้ด้วยนะคะ มีตั้งแต่ไซส์ S ไปจนถึงไซส์ XL เลยนะคะ ก็คือเรียกว่าถ้าเกิดมีการปรับขยับไซส์ก็ไปสามารถจะไปซื้อไปสอยไซส์ใหม่มาใส่ได้ ถ้าเกิดว่าใครที่เริ่มตั้งแต่ XL แล้วไปจบที่ไซส์ S ได้แล้วก็ช่วยบอกพิมพ์หน่อยนะคะพิมจะได้รู้ว่าโหมัน work สุดๆจริงๆสำหรับตอนนี้เนี่ย ก่อนหน้านี้ ถ้าสังเกตก็จะเห็นอยู่แล้วนะคะว่ากางเกงตัวนี้เนี่ย เอวมันใหญ่ไซส์ M พิมจะวัดให้ดูนะคะว่าไซส์ M เนี่ยเขาเอวเท่าไหร่ เอ้ยโทษทีค่ะไซส์ L ไซส์ L เนี่ยเขาทำเอวขนาด 24 นิ้วนะคะ ตอนที่ยังไม่ยืดนะคะ ตอนที่ยังไม่ยืดขนาดประมาณ 24 นิ้วสำหรับไซส์ M นะคะไซส์ M ตอนที่ยังไม่ยืดเนี่ยเขาทำเอวมาให้ ที่ 19 นิ้วนะคะ คูณ 2 ไปนะคะ ตรงนี้ 9 2 18 18 บวกอีก 1 ตรงนี้นะคะ เป็น 19 นิ้ว จาก 24 ลงไปเหลือ 19 นิ้ว เพราะฉะนั้นมันจะช่วยรัดและยกและสุดๆจริง ๆนะคะ แต่ว่าอย่างบอกแหละพิมก็ทั้งทำงานบ้านด้วยอะไรด้วยนะคะ ใส่กางเกงพวกนี้ถ้าเกิดว่ามันช่วยเผาผลาญแล้วก็ช่วยให้เซลลูไลท์ดูจางได้ลงจริงนะคะ อันนี้มันก็จะช่วยมากเลยเพราะว่าพิมพ์มีกิจกรรมระหว่างวันค่อนข้างมากค่ะ
ในฐานะที่เป็นคนใช้เงินอย่างรู้ค่านะคะ บอกตามตรงว่า 1 ชุดราคาไม่ถูกนะคะ ราคาค่อนข้างแพงเสื้อบวกกางเกงรวมกันเนี่ยกล่องหนึ่งประมาณ 5,000 กว่าบาทนะคะ พิมแนะนำว่ารอโปรโมชั่นนิดนึงเผื่อว่าเขามีโปรโมชั่นจะพอหาได้ไหมพิมไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ต้องลองเช็คดูกับทางห้างร้านที่เขาขายนะคะ แล้วก็
เวลาที่พิมทำเนี่ยพิมเองไม่ใช่คนที่ชอบซักมือมากนะคะพิมซักเครื่องนะคะทั้งหมดเนี่ยซักเครื่องแต่พิมจะใส่ในถุงตะข่าย2ชั้นแล้วก็ซักรวมกับผ้าอื่นๆนะคะพอเอามาตากเนี่ยประมาณแค่ไม่กี่ชั่วโมงก็แห้งค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยพิมมีแค่1ชุดพิมใส่กลางวันซักกลางคืนแล้วตอนกลางคืนพิมก็จะใส่เป็นกางเกงรัดๆอย่างนี้แหละค่ะแต่ว่าพิมจะใส่เป็นยี่ห้ออื่นที่พิมมีอยู่แล้วของพิมนะคะเพราะฉะนั้นพิมก็จะไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ก็คือกลางคืนก็ยังมีให้ใส่กลางวันก็ใส่เจ้าตัวนี้เพราะว่าเรามีกิจกรรมต่างๆมันจะได้ช่วยเผาผลาญไปในตัว
เอาละค่ะใครที่กำลังหาพวกตัวช่วยนะคะ <laughs> เพื่อให้แบบว่าลดน้ำหนักกระชับอะไรอย่างนี้ได้ดีมากขึ้นนะคะนี่ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกก็อยากให้ลองดูนะคะอยากให้ไปลองใส่ลองใช้จับดูอะไรอย่างนี้ก่อนนะคะที่ร้านอย่าเพิ่งแบบตัดสินใจซื้อปุ๊บปั๊บรวดเร็วนะคะเพราะราคาค่อนข้างสูงที่พิมพ์บอกก็หวังว่าคุณจะชอบเพราะว่าตัวพิมเองใส่มาแล้วลดจริงๆอย่างที่บอกจากไซส์ L ไปเป็นจากไซส์ M โทษอะไรเนี่ยจากไซส์ M จากไซส์ L ไปเป็นไซส์ M นะคะวันนี้มั่วมากเลยจากไซส์ L เป็นไซส์ M เนี่ยมันเล็กลงหลายขุมมากเลยซึ่งตอนนี้ใส่ได้แล้วขอบอกว่าดีใจมากก่อนหน้านี้เนี่ยพิมพ์วัดเอวนะคะได้ 26 ตอนนี้เนี่ยเหลือประมาณ 24 ปลาย 25 แล้วนะคะหลังจากที่ใส่เปลี่ยนไซส์จาก L ไปเป็น M ค่ะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะวิดีโอนี้จบลงเท่านี้ค่ะถ้าเกิดว่ามีคำถามอะไรสามารถถามที่กล่องข้างล่างได้นะคะแล้วเราเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ